หมายเลขสองคือ เอ พี Turnover Ratio คือ Account Payable Turnover Ratio คืออัตราหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้า เออ นะ เอาเห็น อัตราส่วนหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้าสำคัญ เมื่อกี้ลูกหนี้แล้วมาเจ้าหนี้ ลูกหนี้ต้องเอาน้อยๆหน่อยนะ ถึงจะดี เอามาเจ้าหนี้ต้องเอาแบบนี้ ดึงให้ยาวๆหน่อย ลูกหนี้จะเอาเงินมาให้เราภายในหนึ่งเดือนเนี่ย แต่เจ้าหนี้บอกว่า นะอย่าไม่เก็บเงินเราอ่ะอีกสามเดือน เรามีเวลากำไรอีกสองเดือน ที่จะเอาเงินเนี่ยไปทำเงินได้เยอะๆนี่คือสำคัญ ตัวเลขสำคัญนะ ตัวเลขที่ เอ พี Turnover Ratio สำคัญมากเลย คือ Account Payable Turnover Ratio สำคัญ เอามาดูว่าอัตราส่วนของหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้าเฉลี่ยเป็นไงมั่งเออเอาต้นทุนการขายทั้งหมดเลยอ่าเมื่อกี้คือยอดขายนะ อันนี้คือต้นทุนนะ ไม่เหมือนกันนะยอดขายจะมันต้องเยอะกว่าต้นทุนแน่นอนถูกต้อง เราไปเอาวัตถุดิบเขาเอาสินค้าเข้ามาเนี่ยเขาเรียกต้นทุน เพื่อเอามาขายไงใช่ไหมนี่คือต้นทุนการขายวงเล็บเชื่อ ไม่ใช่สดไง เอาเข้ามาเขาบอกว่าอีกสามเดือนจะให้เอาของเข้ามาใส่ร้านละจริงๆนะ ผู้ประกอบการหรือ business owner ที่เก่งๆ แม้แต่เจ้าสัวเราอ่ะเขาจะไม่ใช้เงินของตัวเองในการขยายกิจการ เอาแล้วเงินจากไหนเขาเอาเงินจากธนาคาร เออเอาเงินธนาคารเอามาใช้ในการขยาย ไม่เคยจะเอาเงินตัวเองมาใช้งานเลย กู้อย่างเดียว กู้แล้วเอาไปขยายงาน แล้วได้ผลกำไรก็เก็บเข้ากระเป๋า นี่คือการบริหารจัดการเรื่องเงิน ก็เช่นเดียวกัน เราก็เอาแบบเจ้าสัวเนี่ย ไปเอาของเข้ามา เชื่อมาอ่าเขาเรียกต้นทุนขายจากเชื่อ เอาของมามาที่ร้านเราปุ๊บเออเราเพื่อจะเอาไปขายไง ตอนนี้เราติดหนี้เขาสามเดือนแล้ว <laughs> แต่ลูกหนี้บอกยังไงขายให้ป๊อปเนี่ยหนึ่งเดือนต้องรีบมาให้นะเนี่ยคือความหมายอย่างนี้แหละอ่านด้วยเจ้าหนี้การค้าอ่านี่แหละ ก็คือต้นทุนการขายเราเท่าไหร่อ่าแล้วเจ้าหนี้การขายเราเท่าไหร่อ่าตัวนี้สำคัญมากเลย สมมติว่าเรามีต้นทุนการขายหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะฮะและมีเจ้าหนี้การค้าเฉลี่ยอยู่ที่ห้าพันบาทนะนะมีเจ้าหนี้ห้าพันบาท และมีต้นทุนขายอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะก็เอาสองตัวนี้มาหารกัน คือเอาหนึ่งหมื่นสองพันบาท หารด้วยห้าพันก็เหลืออยู่ มี เอ พี นะฮะ Turnover Ratio คือ Account Payable Turnover Ratio อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทหารด้วย ห้าพัน เท่ากับ สองจุดสี่ เท่า ขั้นตอนต่อไป มาดู Payment Period เอามาดูเวลาวัดกันเวลาเลย เอาหนึ่งรอบบัญชีนะไตรมาสสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนไม่เอาเนาะเอาหนึ่งปีในรอบบัญชีคือสามร้อยหกสิบห้าเพื่อหาค่าเอามาเป็นเป็นวันนะฮะเพื่อหาค่าเป็นวัน ก็เอาสามร้อยหกสิบห้าวัน หารด้วยสอง จุดสี่ เห็นไหมเนี่ยเอาสามร้อยหกสิบห้าหารด้วยสองสี่ตัวเลขออกมาเลยนะอืมตกมาอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบหกวัน นะเอาจำนวนวันยาวๆวันเอาจำนวนวันเยอะๆใช่จริงไม่จริงเพราะฉะนั้น ตัวเลขหารเมื่อกี้ ยิ่งได้ตัวเลขน้อยฮะ ตัวเลขน้อยเท่าไหร่ต้นทุนขายเราอะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวหารเนี่ยจะต้องไม่มาก มันจะต่างกับตัว เอ อาร์ Turnover Ratio นะที่ใช้ตัวหารที่เยอะๆแต่ในตัว เอ พี Turnover Ratio เนี่ยจะต้องใช้ตัวหารที่ น้อยๆ นะ เออเจ้าหนี้การค้าเราเยอะๆนะเออให้ตัวเลขตัวหารน้อยๆไง ให้ตัวหารน้อยๆปุ๊บเนี่ย เอาสามร้อยหกสิบห้าไปตั้งแล้วก็หารด้วยตัวเลขน้อยๆเนี่ย นี่เห็นเนี่ย ดูข้อที่สองเนาะ เรื่องของ เอ พี Turnover Ratio เนาะ เยอะๆเออมันต้องมีจำนวนวันของลูกหนี้เยอะๆเออจำนวนวันของเจ้าหนี้เยอะๆหน่อยนะเออเอาตัวหารน้อยๆจะได้เจ้าหนี้เยอะ ยินดีทุกท่านเลยที่เอาความรู้ไปคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะนะเออเอาไปใช้ปรับปรุงใช้ ท่านที่อยู่ระหว่างเดินทางขอเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วทำมาค้าขายก็ให้ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยรวยปังๆมีกำไรปังๆเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมีแล้วให้ได้และแบ่งปันเพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทั้งหมด เนื้อหาวันนี้ถ้าท่านชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์มีความคิดเห็น อะไรท่านพิมพ์มาเดี๋ยวผู้จัดจะเข้าไปตอบเนาะขอบคุณมากครับทุกท่านครับ